ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรมสี่ค่ำ เดือนแปด ปีมะโรง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่เคยยาก วันนี้จะง่ายขึ้น คุณจะพบวิธีที่จะแก้ไขปัญหาที่ค้างค้างอยู่หรือพบผู้เข้ามาช่วยคลี่คลายปัญหานั้นๆ จึงทำงานสบายๆ ไม่เครียด บางคนจะมีโชคฟลุกๆทางการงานอีกด้วย การเงิน หากคุณคาดหวังเงินจากทางใดไว้ วันนี้จะต้องผิดหวัง จะเกิดความวิตกกังวลอย่างมากในเรื่องการหมุนเงิน หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยง ไม่ควรใช้เงินไปกับการซื้อของชิ้นใหญ่หรือลงทุน ค้าขายจะยังไม่ได้กำไรเท่าที่ควร หาเงินยากหากมีหนี้สิน วันนี้ต้องเหนื่อยหน่อย บางคนอาจจะต้องคอยหลบหน้าเจ้าหนี้ไปก่อน ความรักและครอบครัว ระวังการเล่นซุกซนของเด็กหรือบริวารอายุน้อยในบ้าน ที่จะทำให้เกิดการบาดเจ็บขึ้นได้ โดยเฉพาะการบาดเจ็บที่กระดูก ครอบครัว ให้ระวังการทะเลาะกัน อันมีสาเหตุมาจากความเอาแต่ใจจนเกินไป คนโสด ลดทิฐิมานะของตนเองลงมาบ้าง ก็จะน่ารักและน่ามองขึ้น สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วง เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี เวลามงคล สิบสองนาฬิกา ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน คนที่เรียนอยู่จะประสบความสำเร็จในการเรียนการสอบ ได้ทดลองทำ หรือเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ คนทำงาน ให้ทำงานโดยเลือกมุ่งมั่นทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่าทำหลายอย่างพร้อมกัน ถึงคุณจะเก่งแค่ไหน ก็อาจจะผิดพลาด หรือเหนื่อยเกินไปได้ การเงิน มีเกณฑ์ได้รับรายได้จากแหล่งใหม่ๆ คุณกระตือรือร้นในการสร้างรายได้ แต่มักจะฟุ่มเฟือย เก็บเงินไม่ค่อยได้ จึงควรเริ่มวางแผนในการเก็บเงิน จะได้มีทุนในการต่อยอดเงินในอนาคต ความรักและครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอกับคนที่เป็นม่ายมีบุคลิกที่ดีชอบการท่องเที่ยวและกระฉับกระเฉงซึ่งขอให้ลองเปิดใจดูส่วนคนรักครอบครัวอาจได้มีการเดินทางร่วมกันมีความสุขเข้าใจและดูแลกันและกันเป็นอย่างดี สีมงคลสีส้มสีแสดเสริมความร่ำรวยมั่งคั่งเงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคลทิศใต้เสริมชื่อเสียงเกียรติยศความน่าเกรงขามและความเคารพ เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน งานที่ต้องมีการต่อสู้แข่งขันจะเข้าทางคุณมากเพราะวันนี้พลังคุณเต็มเปี่ยมและยังมีความมั่นใจในตนเองมากทำให้คุณประสบความสำเร็จและโดดเด่นในงานที่ทำอยู่ทุกแขนงมีเกณฑ์ที่จะได้ออกทำงานนอกสถานที่หรือเดินทางเกี่ยวกับงาน การเงิน งานที่ทำอยู่ทำเงินให้ไม่ได้มากนักหรือรายได้เท่าเดิมแต่ค่าใช้จ่ายของคุณมากขึ้นจนทำให้การเงินอาจจะตึงมือบ้างหากมีลูกหนี้การทวงหนี้ก็จะยังไม่บรรลุผลทวงยากลูกหนี้หลบหน้าแต่ให้อดทนผ่านวันนี้ไปก่อนการเงินจะดีขึ้นบ้าง ความรักและครอบครัว คนโสดจะได้พบกับคนที่มีบุคลิกว่องไวผงผางปากกับใจตรงกันถึงขั้นอารมณ์ร้ายแต่คุณและเขาจะถูกใจกันและมีเกณฑ์สานสัมพันธ์กันยาวนานต่อไปได้ส่วนคนมีครอบครัวแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในความสัมพันธ์หากคาดหวังบุตรหรือของมีค่าวันนี้ก็มีเกณฑ์สมหวัง สีมงคลสีเทาสีบรอนซ์สีควันบุหรี่เสริมคนช่วยเหลือมั่งมีโภคทรัพย์ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคลทิศตะวันออกเฉียงใต้เสริมเมตตาคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือบริวารดี เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณมีเสน่ห์ในการทำงานเป็นที่รักและคอยให้คำปรึกษากับผู้ร่วมงานหากมีคู่แข่งหรือทำงานที่ต้องแข่งขันความสามัคคีจะช่วยให้คุณกำชัยชนะได้งานที่ต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วนงานบริหารบุคคลจะก้าวหน้าเป็นพิเศษ การเงิน วันนี้ต้องอาศัยกำลังใจและแรงสนับสนุนในการทำสิ่งที่คุณตั้งใจให้เป็นจริงซึ่งนั่นจะเป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคงให้กับคุณได้ในอนาคตผู้ที่ประกอบอาชีพดารานักร้องงานในวงการบันเทิงจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำในวันนี้ ความรักและครอบครัว ความรักและความเมตตาที่มีให้แก่ครอบครัวและคนรอบข้างของคุณนั้นมีเต็มเปี่ยมวันนี้อาจต้องต้อนรับแขกหรือญาติพี่น้องที่มาขอความช่วยเหลือคนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนดีมีฐานะและใจบุญซึ่งความสัมพันธ์ก็มีสิทธิ์จะก้าวหน้าไปได้ด้วยดี สีมงคลสีแดงสีทองส่งเสริมความกล้าหาญความอดทนและมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงเหนือเสริมกำลังใจที่ดีความอุดมสมบูรณ์ได้รับความนิยมชมชอบ เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน ระวังเรื่องการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ในที่ทำงานคุณมักจะดื้อแพ่งและไม่ยอมคนจึงทำให้ดูเหมือนก้าวร้าวปีนเกลียวทำให้ไม่ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่เท่าที่ควรการงานของคุณจึงไม่ก้าวหน้าและติดติดขัดขัดวันนี้ควรเข้าหาผู้ใหญ่อย่างอ่อนน้อมอย่าให้เกิดความบาดหมางกินใจกันได้จะเป็นการดีค่ะ การเงิน คุณใช้เงินมากใช้เงินตามใจแต่ก็ไม่ได้กระทบกระเทือนกับรายรับที่มีเข้ามามากของคุณวันนี้คุณรู้สึกเป็นอิสระทางการเงินหนี้สินหรือภาระบางอย่างถูกปลดออกไปได้หาเงินง่ายขึ้นคล่องขึ้นและใช้เงินกับความสุขของตนเองอย่างเต็มที่ ความรักและครอบครัว คุณมีเสน่ห์ตรงความขยันขันแข็งทำให้คนที่มาสนใจคุณนั้นมองไปในอนาคตร่วมกับคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบคู่ที่มีฐานะดีส่วนคนมีคู่ความรักมีความสุขสมหวังดี สีมงคลสีดำสีเทาสีน้ำตาลสีม่วงเข้มเสริมความไว้วางใจความว่านอนสอนง่ายของลูกหลานบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท ทิศมงคลทิศตะวันออกเฉียงเหนือเสริมการเงินคล่องมือมั่งคั่งร่ำรวยมีโชคดีทางการเงินและอสังหาริมทรัพย์ เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้เป็นฤกษ์ดีในการเริ่มกิจการใหม่ โดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ จะยิ่งมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี หากเป็นข้าราชการ ก็จะได้รับข่าวดีในการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับคำชื่นชมในผลงานที่ผ่านมา เครดิตในด้านการงานจะยิ่งดีขึ้น การเงิน วันนี้คุณรอบคอบในการใช้จ่าย อยากเก็บสะสมเงินเพื่ออนาคต และขยันหมั่นเพียรในการสร้างรายได้ แต่อาจจะมากไปหน่อย จนดูเห็นแก่ได้จนเกินไปได้ จึงควรระวังเสียภาพพจน์ในเรื่องนี้ หากมีแผนจะซื้อของชิ้นใหญ่ วันนี้ยังเป็นวันที่คุณตัดสินใจจ่ายไม่ได้ ความรักและครอบครัว รักที่มีอยู่กำลังเติบโตขึ้น คุณและคนรัก รักกันมากขึ้น และมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมสร้างสิ่งต่างๆร่วมกัน คนโสด มีคนมาสนใจคุณมาก คุณมีเสน่ห์เป็นพิเศษ และเป็นฝ่ายเลือก ก็ลองพิจารณาดูดีๆ สีมงคล สีเขียว ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรักและชีวิตครอบครัว เสน่ห์ และความเมตตา ทิศมงคล ทิศเหนือ ส่งเสริมความน่าเกรงขาม อำนาจวาสนา และความเชื่อฟัง เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน มีเกณฑ์ที่คนที่เป็นพนักงานลูกจ้าง จะออกมาเปิดกิจการเป็นของตนเองตามที่ฝันไว้ คุณขยัน กระตือรือร้น และมีหัวก้าวหน้า แถมวันนี้คุณยังมีโชคในด้านการงาน จะได้รับการยอมรับ และเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในอาชีพการงานที่ทำอยู่ หรือที่เพิ่งเริ่มใหม่ การเงิน วันนี้มีเงินเข้าหลายทาง คุณทำเงินได้จากงานที่ได้เดินทาง และติดต่อประสานงาน ยิ่งติดต่อกับต่างประเทศ จะยิ่งทำเงินได้มาก บางคนมีเกณฑ์ใช้เงินจำนวนมากในการเดินทางท่องเที่ยวในวันนี้ ความรักและครอบครัว คาดหวังอะไรในตัวคนรัก คุณจะสมหวังที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา วันนี้จะถึงวันที่สำเร็จรุ่งโรจน์ตามหวัง ทำให้ความรักมีความแนบแน่นมากขึ้น คนโสด มีเกณฑ์ได้พบกับคู่ที่ถูกใจ ที่จะเป็นคู่แท้ และครองรักกันตลอดไป ดวงความรักดีมาก สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ และชัยชนะต่อคู่แข่ง ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวและคนทั่วไป เวลามงคล สิบแปดนาฬิกา ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน ถ้ารองานอยู่ คุณจะได้รับข่าวดี ได้เริ่มงานใหม่ ได้พบเพื่อนใหม่ งานที่เกี่ยวกับศิลปะ ความละเอียดอ่อนและสวยงาม จะโดดเด่นก้าวหน้าเป็นอย่างดี ได้รับความร่วมมือและช่วยเหลืออุปถัมภ์จากเพื่อนร่วมงานและเจ้านายเป็นอย่างดี การเงิน ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงิน หรือการร่วมหุ้นลงทุนกับใคร เป็นไปได้ ก็ควรจะประวิงเวลาไปก่อน เพราะวันนี้ไม่เหมาะกับการข้องเกี่ยวเรื่องการเงินกับผู้อื่น อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาด ถูกโกง หรือต้องถูกเอาเปรียบแบบน่าเจ็บใจได้ เงินทองหายาก และมักหมดเปลืองไปกับผู้อื่นแบบเสียไม่ได้ ความรักและครอบครัว คู่รักที่มีเรื่องกินใจกัน ขอให้ห่างกันไว้ก่อน ผ่านวันนี้ไปจะใจเย็นขึ้น คนโสด ยังไม่ควรเข้าไปยุ่งกับเรื่องความรัก เพราะจะผิดหวัง และให้ระวังสุขภาพของคนในบ้าน ที่จะเจ็บป่วยได้ง่าย วันนี้ไม่เหมาะกับการประกอบงานมงคลในบ้าน สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา